อีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะใช้คำว่าท่วมได้เหมือนกันก็คือเรื่องของค่าไฟนะครับที่ยังคงมีการพูดถึงกันในตอนนี้คงต้องมาคุยกับคุณสิริมากันต่อเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้ก็มีคนบ่นออกมาเหมือนกันคือถ้าไปคำนวณเนี่ยนะเป็นเปอร์เซ็นต์ปรากฏว่าค่าไฟบ้านเขาเนี่ยสูงมากกว่า
ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงขนาดนี้แน่นอนปัญหาหนึ่งที่อาจจะเจอกันได้คือเรื่องของการค้างค่าไฟนะฮะ
ค่ะ เชื่อว่าทั้งสามท่านแล้วก็คุณผู้ชมจำได้ที่เราเสนอไปเมื่อวานนี้มีคนหนึ่งที่จังหวัดตรังที่เขาออกมายอมรับว่าค่าไฟยังค้างอยู่เลยนะคะทีนี้ก็เลยให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยลองไปสำรวจภาพรวมของทางจังหวัดว่ามันมีผลกระทบยังไงบ้างแล้วก็ภาพรวมเป็นยังไงนะคะซึ่งจากการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวของเราไปที่จังหวัดตรังเนี่ยค่ะก็พบจริงๆนะคะว่าบางบ้านเนี่ยยังไม่ได้จ่ายค่าไฟยังค้างอยู่นะคะภาพรวมของทั้งจังหวัดก็สะท้อนได้ดีถึงปัญหาค่าใช้จ่ายเพราะไปพบแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมประชาชนผู้ใช้ไฟในพื้นที่จังหวัดตรังค้างชำระค่าไฟยอดหนี้รวมกว่า
อืม ครับ
ยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ ลองไปสังเกตการที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานตรังนะคะรับผิดชอบผู้ที่ใช้ไฟในพื้นที่ เจ็ด อำเภอของจังหวัดตรัง
ใจขี้คนนะคะใจขี้ครัว
ประชาชนก็ทยอยเดินทางไปจ่ายค่าไฟอะค่ะบางคนเดินทางมาจ่ายตามกำหนดรอบบิลปกติของเดือนสิงหาคมถึงกันยายนปีนี้แต่ว่าบางคนบอกว่าไม่ได้ดำเนินการขอผ่อนชำระก็ยอมรับนะคะว่าเดินทางไปจ่ายค่าไฟของเก่าที่ค้างอยู่ตั้งแต่ สองถึงสี่ บิลก่อนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะไปดำเนินการงดจ่ายไฟหรือยกมิเตอร์กลับแล้วก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการติดตั้งใหม่เป็นเงิน หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะคะโดยทุกคนที่เดินทางไปจ่ายค่าไฟบ่นเป็นเสียงเดียวกันนะคะบอกว่าค่าไฟแพงขึ้นมากแล้วก็ห่วงรอบบิลเดือนกันยายนที่กำลังจะได้รับยอดค่าไฟก็น่าจะแพงกว่าเดิมค่ะ
ต้องไปเรื่อยต้องเป็นตามบ้าน
สามบานร่องผันเรือ
คนคนเจ็ดร้อยแปด
ค่ะอ๋อช่วยกันหานะคะ
จ้ะ
แล้วเดือนที่แล้วตอนได้ได้
สามร้อยละบาทนี่
อืมนี่แพงกันว่าเดิมเลยนะ
มา
ปั่นเรือเจ
แต่ไหนนะ
ช่องพันเจ็ดร้อย เก้าสิบสาม
ใจขี้คนนะคะใจขี้ครัว
จ่าย เร่คนห้าคนเดี๋ยวเร่เดือนเร็ว
อ๋อขี้เดือนนะ
เร่
เออเอ๊ะที่ไม่ได้มาจ่ายอยู่โปรเนี่ยคะ
ไม่ไหวยัดก็มาเสียก็ไม่ได้มาอยู่
ส่วนทางด้านรองผู้จัดการฝ่ายบริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานตรังก็บอกนะคะว่าผู้ใช้ไฟในพื้นที่ที่รับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ตรังเนี่ยค่ะรวมกว่า เก้าหมื่น รายครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด อำเภอของจังหวัดตรังนะคะมีผู้ใช้ไฟ ทั้งหมด เก้าหมื่น รายอย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะก็พบว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายหรือสัดส่วนร้อยละ สิบ ห้า ค้างจ่ายค่าไฟยอดหนี้รวมกัน ยี่สิบสาม ล้านบาท ทั้งบ้านพักอาศัยธุรกิจร้านค้าต่างๆนะคะ และในจำนวนนี้กว่าครึ่งค่ะ หรือประมาณร้อยละห้าสิบ พบผิดนัดการผ่อนชำระ ระบบงานก็เลยต้องสั่งงดใช้ไฟ หรือว่ามีการยกมิเตอร์ไฟกลับไปเก็บไว้ที่สำนักงานนะคะ แล้วก็พบแบบนี้ค่ะ คุณเจือสาร บางคนเนี่ยค้างนานที่สุดรวมกว่า ยี่สิบ บิลนะคะ หรือประมาณ
โอ้
สอง ปี ยอดรวมนับแสนบาท แล้วก็ยอดรวมเนี่ยค่ะ ถูกฟ้องร้องจำนวนหลายล้านบาทด้วยค่ะ
ถ้าเกินกำหนดเวลาไม่ว่าค่าไฟเก่าที่ผ่อนเป็นงวด หรือค่าไฟใหม่ที่เป็นค่าไฟประจำเดือน คุณต้องมา ดำเนินการชำระตามข้อตกลงที่ให้ไว้กับไฟฟ้า ตัวนี้ทำไงก็ได้ที่ให้ลูกค้า สื่อสารกับไฟฟ้าเป็นกรณีพิเศษว่าถ้าไม่ได้ยังไงก็ให้มาทำข้อตกลงแล้วก็เราก็ยังปรับโครงสร้างหนี้ได้ด้วย ขอผ่อนผันได้ พูดคุยกันได้ แต่ต้องมาติดต่อที่ไฟฟ้านะครับ
ที่คุณเชอสารสงสัยว่าโอ้โห
ครับ
ค้างสองปียี่สิบบินเดือนขนาดนี้ไม่โดนตัดหรอนะคะ
นั่นน่ะสิครับ
อย่างที่การไฟฟ้าบอกไปนะคะ บอกว่าขอให้ติดต่อไปยังการไฟฟ้าว่าจะดำเนินการอย่างไรสำหรับค่าไฟที่ค้างอยู่นะคะ ซึ่งสถานการณ์การติดค้างค่าไฟไม่ใช่เฉพาะพื้นที่จังหวัดตรังนะคะ เขาบอกว่าเป็นเหมือนกันทั่วประเทศ เป็นตั้งแต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทางการไฟฟ้าเนี่ยเขาออกแผนการจัดการหนี้ด้วยการให้ประชาชนผ่อนชำระกับการไฟฟ้าตามกำลังความสามารถของประชาชน แต่ว่าต้องเดินทางเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อทำการปรับโครงสร้างหนี้ ทั้งการผ่อนชำระค่าไฟค้างเก่าตามกำลังความสามารถของแต่ละคน แล้วก็เซ็นหนังสือรับสภาพหนี้ด้วยนะคะ โดยต้องจ่ายค่าไฟเดือนใหม่ตามเวลาที่กำหนดเพื่อให้หนี้เก่าหมดไป แล้วก็หนี้ใหม่ก็จะได้ไม่เกิดด้วยนะคะ ซึ่งในการงดจ่ายไฟของลูกค้าแต่ละคนทางการไฟฟ้าเขาให้โอกาสหลายครั้ง แต่ก็ขอให้เดินทางเข้าพบแล้วก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่เพื่อขอผ่อนผันได้ แต่หากไม่ดำเนินการตามข้อตกลงผ่อนผัน ก็มีความจำเป็นละค่ะ ในการงดจ่ายไฟ ที่การไฟฟ้าถ้าจะเห็นภาพเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะมีหม้อไฟในลักษณะแบบนี้ค่ะไปเก็บเอาไว้ที่การไฟฟ้าด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งกรณีแบบนั้นนะคะเขาบอกว่าคือไม่สามารถติดต่อได้ แล้วก็คือพอถูกตัดไฟไปแล้วก็มีความจำเป็นที่ทางการไฟฟ้าเนี่ยจะต้องทำตามหน้าที่ภาระรับผิดชอบนั่นเองนะคะ
อืมเรื่องของการค้างค่าไฟมันมีปรากฏการณ์หนึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมไปดูในโลกโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
ครับ
แล้วลองพิมพ์คำว่าผ่อนจ่ายค่าน้ำค่าไฟจะเห็นว่ามีคนทำรีวิวกันเยอะมาก
อืม
อืม
ใน YouTube ก็มีคนทำรีวิวนะครับว่า How to ผ่อนค่าน้ำค่าไฟอย่างไร ต้องติดต่อ
อืม
ค่ะ
ต้องทำยังไงบ้าง นี่อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนได้ดีเหมือนกันถึงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น หลายคนก็บอกว่าติดต่อไม่ยากใช้บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นเองในการที่จะไปขอผ่อนชำระ เจ้าหน้าที่เองก็บริการดี
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราจ่ายไม่ไหวเนี่ย
ค่ะ
ก็คืออาจจะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่เขาก่อนเลยเป็นการเบื้องต้น
ถูกต้องค่ะติดต่อเจ้าหน้าที่ไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็มีทางออกให้อยู่นะคะ
ครับ
ปัญหาตอนนี้เนี่ยค่ะ อย่างที่จังหวัดตรังเขาก็บอกเหมือนกันว่าไม่ได้เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังจังหวัดเดียวนะคะเกิดขึ้นทั่วประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าตัวเองมีปัญหาเข้าไปหาการไฟฟ้า หรือว่าหน่วยงานใดก็ตามที่จะต้องมีการจ่ายตังค์เนี่ยค่ะ เจรจาแล้วก็พูดคุยเพื่อที่จะได้หาทางออกร่วมกันด้วยนะคะ
อืม
ครับ
น้ำไฟนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นหน่วยงานของรัฐที่สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็เจรจาเหตุผลได้นะคะ
อืมแต่ด้านหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะต้องสะท้อนไปถึงรัฐบาลด้วยหรือไม่นะครับเพราะว่าประชาชนกำลังประสบปัญหานี้อยู่เพราะว่าถ้าดูไทม์ไลน์ที่บอกไปติดสอง
ค่ะ
อืม
ปีก็
ครับ
อืม
คือประมาณโควิด สิบเก้า ระบาดพอดีเลยดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นโจทย์สำคัญเหมือนกันที่จะช่วยเหลือประชาชนอย่างไงนะครับใน
ใช่ ค่ะ
ครับ
เรื่องนี้นะฮะ